สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้เป็น weekend ที่อากาศดีมากๆเลยนะคะ อุณหภูมิประมาณ 20 กว่าองศาจ้า วันนี้เราก็พามานั่งดื่มและก็นั่งรับประทานอาหารที่ริมแม่น้ำกันนะคะ เป็นร้านที่เปิดเฉพาะช่วงซัมเมอร์นะคะ เพราะว่าอากาศหนาวไม่สามารถเปิดได้นะคะ เพราะว่าหนาวเกินไปจ้า และนี่ก็คือบรรยากาศทางเข้าร้านนะคะทุกคน เดินลงมาตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าร้านนะคะทุกคน ทางร้านจะจัดเตรียมที่นั่งน่ารักน่ารักไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ลูกค้ามานั่งชิลหรือว่านั่งดื่ม หรือว่าจะถ่ายรูปก็ได้ค่ะ ไอเดียเก๋มาก และนี่ก็จะเป็นเมนูหน้าร้านที่เราสามารถเลือกทานได้นะคะทุกคน ส่วนนี้ก็คือห้องครัวแบบ open นะคะ จะมีเชฟมาทำอาหารให้เราทานตรงนี้เลยจ้า เราสามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจเลยนะคะ ว่าเราจะนั่งท่ามกลางแสงแดด หรือว่าจะนั่งในร่มก็ได้นะคะ และวิวตรงนี้ก็คือดีมากเลยนะคะทุกคน มีสะพานสวยๆให้เรานั่งชมแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ วันหยุดแบบนี้อากาศดีๆ แบบนี้ใครที่มาเที่ยวรอตเตอร์ดัมอย่าลืมแวะมาเช็คอินและนั่งดื่มร้านนี้นะคะทุกคน จะมีเมนูให้เราเลือกทานและก็จะมีเครื่องดื่มให้เราเลือกดื่มได้นะคะ บรรยากาศริมแม่น้ำแบบนี้นั่งชมเรือผ่านไปผ่านมา รับลมเย็นๆ รับแสงแดดอ่อนๆ ก็สามารถทำให้เราฟินและอินไปกับวันหยุดได้นะคะ มาจ้าไวน์แก้วแรกนะคะ เป็นไวน์ที่รสชาติดีมากๆเลยค่ะ แต่ปกติเราก็จะดื่มเบียร์นะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนถ้าดื่มไวน์ก็จะร้อนไปจ้า เป็นไวน์เบียร์ที่อร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนต้องมาลองกันนะคะ ส่วนพิกัดของร้านก็มาไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถเดินมาปั่นจักรยานมา หรือจะขับรถมาก็ได้นะคะ ทุกคนชื่อร้านก็ตามป้ายเลยจ้า อาหารมาแล้วค่ะทุกคนที่เราสั่งมาก็จะมี 2 จานนะคะ เป็นซีฟู้ดทะเลรวมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสลัดค่ะ มาดูกันนะคะว่า 1 จานเราได้อะไรบ้าง ก็จะมีปลา 3 ตัวนะคะ มีกุ้ง แล้วก็มีหอย มีขนมปังนะคะ ทางเชฟก็จะตกแต่งจานมาประมาณนี้จ้า ส่วนจานนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ มาค่ะมาลองชิมกันเลยจ้า เราจะเลือกลองชิมปลาก่อนเลยนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง พอชิมเข้าไปแล้วรู้สึกว่าจะมีรสชาติเค็มๆมันๆนิดๆนะคะ ถ้าทานกับข้าวเหนียวส้มตำจะเข้ากันมากจ้า อร่อยนะคะ ให้ผ่านจ้า ไปต่อจ้า เดี๋ยวเราจะมาลองชิมหอยกันนะคะทุกคน พอดีว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดใช้ช้อนนะคะ ก็เลยใช้มือช่วยค่ะ ชิมเข้าไปแล้วรู้สึกว่ารสชาติดีมากๆเลยนะคะทุกคน อร่อยนุ่มนะคะ นัวมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเชฟใส่อะไรลงไปให้เราทานนะคะ แต่ว่าดิฉันชอบมากเลยค่ะ อันนี้เต็ม 10 ก็ให้ 10 เลยจ้า เมื่อชิมหอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลองไปชิมกุ้งกันต่อค่ะ กุ้งนี้ก็จะตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เราก็จะแกะหัวออกก่อนนะคะ เพราะเราอยากรู้ว่ามันกุ้งจะอร่อยแค่ไหนนะคะทุกคน การแกะกุ้งเป็นอะไรที่ทุลักทุเลพอสมควรเลยค่ะ แกะได้แล้วจ้า และฉันกำลังแกะเปลือกกุ้งนะคะ นี่ถ้ามีคนแกะให้จะดีมากเลยนะคะ แต่พอดีว่าไปแบบนี้ก็ต้องแกะเองนะคะทุกคน ชิมเข้าไปหนึ่งกรุบ อู้ อร่อยอะค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ผ่านนะคะ ไม่ต้องพูดก็รู้นะคะว่าอร่อยแค่ไหน เพราะว่าฟาดเรียบไม่เหลือเลยค่ะ เหลือแต่ก้างนะคะตอนนี้ before after ช่างแตกต่างกันมากเลยนะคะทุกคน สำหรับใครที่มาเที่ยวรอตเตอร์ดัมนะคะ ก็อย่าลืมมาเช็คอิน นั่งดื่ม นั่งรับประทานอาหารที่ร้านนี้ได้นะคะ ร้านนี้มาไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถปั่นจักรยานมาได้ เดินมาได้นะคะ หรือว่าจะขับรถมาได้นะคะ ทางเข้าร้านก็หาไม่ยากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศร้านก็ดีมากๆเลยนะคะ ขอแนะนำนะคะร้านนี้ค่ะ วันนี้ก็อิ่มและฟินไปกับการพักผ่อนวันหยุด 1 วันนะคะ นี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ปั่นจักรยานมาก็ต้องปั่นจักรยานกลับนะคะ บ๊ายบายค่ะ